เข้าไปก็บ่กินก็สิถิ่มคือเก่า บอกให้คนมาถิ่ม สวัสดีค่ะพี่น้อง ลืมเอิ้น กินข้าวแลง แกงหน่อไม้ ผัดกบ มะเขือเหมือนเดิม บักเขือหลายแฮงอยู่ในสวนพี่น้อง เพิ่นถืกฝน โอ้ย จะมันสนุกเป็นหน่วย เป็นขาวๆ อยู่ กินบ่ทัน ฝนตกพี่น้อง ไปไสบ่ได้เลย ตก 2 วัน 2 คืนแล้ว มิฉะนั้นคลิปกะบ่มีหยังหลาย มีแต่คลิป ส่วนมากสิมีแต่คลิปอยู่ในบ้าน คลิปกินข้าว เพราะว่าเฮาออกไปข้างนอกบ่ได้พี่น้อง ฝนมันตก เบื่อกะทนเบิ่งให้เด้อจ้า ฝนบ้านยายสมตกดีดีพี่น้อง บักเขืองามงาม เขือพวง หรือว่าบักแข้ง หลายคัก ทุกอย่าง เมื่อโดนน้ำฝน ก็สิเป็นหน่วยเต็ม พริกคือกันพี่น้อง พริกกับหน่วยเป็นขาวๆ มิฉะนั้นเฮาปลูกบักพริกบักเขือ เฮาปลูกรอฝนเนาะพี่น้อง พอฝนตกมากอะ เขาก็เป็นหน่วยให้เฮากิน ยายสมก็อาบน้ำเสร็จก็มากินข้าว กินข้าวตะเว็นในจักหน่อยมัน
เอาสำเร็จ แซ่บอยู่
บ่เอาละ
ไม่ว่ามันยังบ่ได้ลง